ครับหลวงพ่อมานะครับหลวงพ่อมาให้โชคนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเขียนเลขใส่แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ
มาแต่ใด
นี่ครับ ตัวไหนนอ
ข้าวน้ำแน่ค่ะจำหน้าได้อยู่นี่เหลือชุดเดียวแล้ว
เอ้าตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ป้าแตนลุงพลมาอยู่เหรอ
เพิ่นไป พระธาตุพนมเมื่อกี้นะครับ
เอาเหรอเออบ่ได้เจอ
อันนนได้ตัวไหนครับได้เลขอะไรเอ่ย โอ้โหนั่นเลยครับตรงแผงเป๊ะเลยนี่ เอามาใกล้ๆนะครับแป๊บนึง
42นั่นน่ะ
ครับพระอาจารย์มาเขียนเลขให้นะครับเมื่อกี้นะครับ4252ครับ
มาทางพี่ให้เบิ่งน้ำแน่
ใส่สัน 42
นี่ครับ
ชุดใหญ่เลยเหรอ
ผมบอกแล้วว่าเลขตัวนี้นะเลขเด็ด
ฮะ
ให้เบิ่งน้ำแน่อันนั้น
เลขเด็ดเลขเด็ดมาจากไหนครับเนี่ยสำเนียงใต้
มาจาก
ศรีธรรมราช
โอ
นครศรีธรรม
จ้า
นครนะครับมาจากนครนะครับ
อันนั้นล่ะบ่ค่ะ
42
เพิ่นขายเป็นกิโล
ครับ
กิโลจังหวัด โลละ 100
เอา 52
นี่เด้อค่ะ มาจากไสเนาะ
ครับจะขายพ่วงอย่างนี้ครับ
52 พัวแล้วบ่นี่น่ะ
จะขายพ่วงกระสุนครับ
บ่ค่ะนี่เด้อค่ะหลวงปู่ให้ว่าหั่น
อ๋อ พ่วงไปเลยเหรอเนี่ย
นี่ครับ ใช่ครับ
ถ้าซื้อก็ต้องซื้อหมด
อ๋อ
ใช่ครับ
แม่
เลขดังมากเลยครับตัวนี้อยู่ที่นี่เลขดังมากเลยตัวนี้ครับ
ดังค่ะแต่บ่
หาไม่มีแล้ว ครับ
ไอ้นี่52ลูกไอ้ปู52 เขาใกล้ขวบ
นี่ครับ 5242นี่ครับ
นี่กี่ใบ สองนี่สองสี่
ครับ ก็เป็น4ครับผม อันนี้ก็ได้นี่ ตัวนี้จะสวยหน่อย
ลำสุดท้ายพระเจ้า
ครับมา FC มาจากนครนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
452ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
54ก็ได้เด้อ เป็นพระบ้านเฮา
พระวัดป่า
ขอไปขอพรเพิ่นก่อนเนาะค่ะ
นะครับ
อัน N42 เจ้าบ่แยกแน่เหรอ
ไม่ได้แยกครับ
อ๋อ